นี่ก็คือความสวยงามนะครับ ของวัดถ้ำผาแอกนะฮะ ความน่าอัศจรรย์ก็คือลักษณะของ ชั้นหินนะครับ ที่มองเห็นนะฮะแต่ละชั้นจะมีสีแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ โอ้นะฮะ ความพิเศษที่เหนือจากที่อื่นแตกต่างก็คือว่า ด้านบนนั้นลักษณะของหินคือจะมีความกว้างกว่าด้านล่างนะครับ
จะพาคลิปลงนะคะตอนนี้
นี่นะครับพี่เสือให้ดูชั้นหินชัดๆนะครับ โดยเฉพาะตรงจุดตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะฮะเป็นความแตกต่างนะ แต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ มีความพิเศษมากนะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาคุยกับพี่เฟื่องหน่อยว่า วันนี้ได้ขึ้นมาข้างบนเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้รู้สึกปลื้มปิติมากเลยค่ะ เพราะว่าก่อนที่แอดจะได้มาที่กกอกนะคะแอดก็ เคยอธิษฐานไว้นะคะว่าแอดน่ะ สักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้แอดได้มากราบหลวงปู่ลิ้นนะคะ พอมาแล้วไม่ผิดหวังเลยนะคะลุงพลก็พาขึ้นมาที่ถ้ำนะคะ
ครับ
มาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าที่นี่งดงามมากนะคะ
ครับ
งดงามร่มเย็นนะคะ
ครับ
แล้วทำให้เราได้เห็นนะคะว่าที่นี่เงียบสงบเหมาะที่จะปฏิบัติธรรมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกของเฟื่องบุญชูชาแนลนั่นเองนะฮะ ตอนขึ้นมานั้นพี่เฟื่องต้องเรียกว่า เป็นผู้ที่เดินได้ที่หลังสุดนะฮะเพราะว่า <laughs> พี่เฟื่องจะเหนื่อยล้ากว่าทุกคนนะฮะโดยมีพ่อฟื้นนะฮะ สามีของแม่คำใสนะคอยดูแลด้านหลังนะฮะ
ถ้าอยากให้ หัวนมใหญ่ก็เอาตัวนี้มากัด
มดแดง
เอาตัวนี้มากัด
ไหนคะ
เป็นฟันเขี้ยวเหมือนกัน
ไหน
เนี่ยไอตัวที่อยู่ในหลุมเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไอตัวที่อยู่ในหลุม
อะไรคะมดอะไรคะลุง
ตัวอะไรนะลุง
ปุ้มปุ้ม
ก้ม
นะตัวปุ้ม
ตัวก้ม
มันหน้าตาเป็นยังไง
ปุ้ม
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 ตัวปุ้ม
จะเจอมันไหมล่ะลุง
มันอยู่ลึก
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 ถ้าเสียงฟ้าร้องแล้วฝนจะตกแล้ว
มันอยู่ลึก
มันอยู่ลึกไม่เห็น
มันจะเป็นตัวอ้วนเหมือนไข่จักจั่นแต่มันจะมีหัว เป็นฟันมันจะเป็นง่ามอย่างเงี้ย ถ้าจะได้หัวนมใหญ่ๆเอามากัด
สาธุสาธุจ้า
เอาจริงๆสมัยก่อนผมตั้งเด็ก
โอ้สวยจริงๆ
ผมยายหัวนมใหญ่ผมเอาตัวใหญ่ๆมากัด มันคัน มันคันแล้วเราเกา
ให้
ก็ใหญ่ไง
ถึงแสนสาธุสาธุ
ไข่มันสีเลยนะ
บอกว่าหัวนมนะไม่ใช่อย่างอื่นนะ
ขอบคุณที่เป็นกำลัง
ดูสิฮะความสวยงามของชั้นหินนะโอ้นะฮะ
คิดไปอย่างนึงแล้ว
ไม่ธรรมดาจริงเนาะธรรมชาตินะฮะได้สรรสร้างไม่รู้กี่ ร้อยกี่พันล้านปีนะครับ
ก่อนลงก็ผ่าน ทำ ไทย
ตอนนี้ก็เป็นช่วงขากลับแล้วนะครับกำลังเดิน กลับนะฮะแต่ด้วยพื้นที่แถวนี้ก็จะเป็นลักษณะของโขดหินนะฮะชันๆนะครับ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะฮะ เดี๋ยวสะดุดหินได้นะครับทุกท่านนี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ แต่เรา ก็เรียกว่าต้องเดินอย่างมีสตินะฮะเดินไปก็ชมวิวไปนะสวยงามมากนะครับ โอ้ต้นไม้ต้นนี้สวยมากนะครับใหญ่มาก โอ้นะฮะ เดินต่อครับทุกท่าน
ต้นไม้ใหญ่ต้นแฝก
ตรงจุดนี้ก็คือ ความอัศจรรย์ของ ธรรมชาติอีกจุดหนึ่งนะฮะ คือ เนี่ยครับ ต้นไม้ที่โผล่มาอยู่ข้างๆโขดหินนะครับ นี่นะครับจากจุดตรงนี้นะฮะสามารถ มองเห็นนะฮะสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับมองเห็นศาลาด้วยนะครับ มองเห็นนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวพี่เสือซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่นะฮะหลังคาสีขาวๆนะ ฮะนี่นั่นเองนะครับ
มีหน่อไม้ด้วยเหรอ ไม่มีหน่อลูก หมูป่า
นี่นะครับทางลงบางจุดก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะ โอ้นี่ตรงนี้สวยมากครับ นี่ฮะคือต้นไม้ ได้งอกขึ้นมานะฮะ ทะลุโขดหินออกไปนะครับ
กุฏิ
อ๋อด้านบนมีกุฏิตรงนู้นนะครับทุกท่าน
กุฏิพระ
อ๋อครับ อันนี้มันต้นอะไรนะที่มันกินกับลาบใช่ไหม
ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ ชะโอใช่
คนก็เอิ้นผักคำพู
ใบชะพลูนั่นเองครับ ผักอีเลิศ พูดเพราะๆก็ผักนางเลิศอ้าวกล้องใครใครเข้าห้องน้ำ
ไปหมดเลยค่ะเนาะ พี่จะไปทุกที่ค่ะเพราะพี่ชอบไปทำบุญ
ทางมันจะเอานี่
ใกล้ๆที่นี่พี่ก็ตั้ง
โอ้สวยงามมากนะครับ
น้ำรองรับน้ำ
ตรงนี้จะเป็นโขดหินที่มีน้ำไหลลงมานะครับจากตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวพี่เสือซูมให้นะครับนี่นะครับ น้ำไหลลงมานะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ก็จะมีถังนะฮะรองรับอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วน้ำก็จะปล่อยไปตามท่อ PVC นะฮะ ลงไปตัวนู้นนะฮะ ให้ชาวบ้านที่กกอกใช้นั่นเองครับผมนะฮะ ชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำ วัดถ้ำผาแอกแห่งนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะลองเปิดน้ำกินดูนะครับ ทุกท่านนะครับ เอาน้ำไม่ไหลอะ ไม่ไหล <laughs>
ไม่มีน้ำนี่นี่หยดจริงๆ
อ๋อน้ำอยู่ตรงท่อนี้
แต่ขาลงไม่ค่อยเปลืองน้ำหรอก
สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะครับ